แบ่งกลุ่มเพื่ออยากหูว่ากลุ่มแปลงไงตำบลคำหนองสังผู้จักสมุนไพร ประเภทนั้นประเภทนี้ว่านะเนาะครับที่ได้นับ นับหาหน่อยเนาะ นับหาไปที่คนเนาะที่มานำเสนอเนี่ยนะ
โอ้สวดๆได้ไหวแน่ โอเคครับ นักสู้ลำโพงครับ ลูกหลานคนดีเกิดที่นี่บ้านริมฝั่งโขง ทุ่งนาป่าดงที่เบาหลอมคนนักสู้ สร้างตัวสร้างตน อดทนเรียนรู้ เป็นคนขายแรงนักสู้พวกเราเชิดชูเป็นคนสำคัญ ลำเซไหลลงลำโพงไหลลง ชุ่มเย็นน้ำนองดังเจ้าของคนพื้นบ้าน อยากจนมั่งมี ศักดิ์ศรีเดียวกัน ว่าเป็นนักสู้ไทยบ้านสายเลือดอีสานแห่งลำน้ำโขง สวัสดีครับพี่น้องครับ แนะนำตัวด้วยบทเพลงนักสู้ลำน้ำโพลง <laughs> ลำโพงเขาเลยครับ งานเพลงของอาจารย์ต้องพูดท่องหน่อยเด้อ นี่ครับขอบคุณทุกท่านด้วยที่ ให้การต้อนรับพวกเราครับเกรียงศักดิ์เวลุนารักษ์ครับวันนี้หมอเกรียง ปราชญ์ชาวบ้านจากบ้านพระราชครับ พี่ตุ๊จงจิตนะครับแล้วก็ ทีมงานพี่สุริยันจันทรา ตอนนี้กำลังวางเพลิงนะฮะไอ้ยันวางเพลิงเด็กกันแน่จัง สุดยอด กลับมาหา กลับมาเถิดนะคนดี อยู่ตรงนี้บ้านเราก็ข้าวสีเขียว อยู่เมืองกรุงตรงนั้นเส้นทางเปลี่ยว น้องคนเดียวพี่รอเกี่ยวข้าวด้วยกัน เมษาหน้าแล้งยามแลงแสงสีจักรจันทร์ คอยชมนั้นกันทั้งเศร้า และเหงาใจ รอวันนั้นวันชื่นช่ำในหัวใจ นานแค่ไหน เมื่อไร จะกลับมา รอวันนั้นวันชื่นช่ำในหัวใจ นานแค่ไหน เมื่อไร จะกลับมา ขอบคุณหลายครับเมื่อไรจะกลับมาครับของเพลงครับเพลงนี้ตุ๊จงจิตครับ มือแม่ ทอไหมด้วยใจพันผูก แม่ทำเพื่อลูกมือแม่ปลูกแม่จึงแบ่งปัน เมื่อยามห่าง ก็เหมือนมีแม่เคียงกัน อยากบอกแม่ยืนยัน จะสรรสร้างทอต่อไป สโรงผ้าไหม ซึ่งสายใยจากแม่ ร่วมงานมงคลดีแท้เข้าขบวนแห่สวยและวิไล อีกงานหนึ่งแม่เห็นแม่คงภูมิใจ สืบต่อสายเส้นใย ลูกใส่ผ้าไหม เมื่อวัน แต่งงาน สวดสวดให้กับอาจารย์ภูทองน้อยครับผู้ประพันธ์เพลงนี้ครับรับรางวัลเพชรในเพลงในปีนั้นครับสรุปไหมสายใหญ่แม่ครับ จะเพลงวะจะเพลงไหมจ๊ะเออ
อีกเพลงหนึงครับจึงสิ จึงสิได้แบ่งกลุ่มแรกมานำเสนอ
เอาเพลงวะ ครับ โน่ เอาละวะ เอาเรียกน้ำย่อยเลยนะเช่นกับเราด้วยนะครับเออพ่อค้าบักม่วงกับมาก็ปีนี้ มะม่วงมะม่วงอกร่องมะม่วงออกไปแล้วเสียยังไม่ตายอยู่ โอ้ย พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแค่สตรีมือสอง สองครับพี่หน่อยน้องคิดเสียว่า เอาบุญน้ำกันครับเฮ้ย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  ลุกขึ้นเต้นได้นะครับเออ ช่วยขยี้ใจส ไม่ห่างนางไอ้ลูกติด ส่งละก็ใจเขินเขินมาสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่นเจ้าสิมีลูกติด ก็บ่ได้ผิดดอกบุญใดใดเด้อสวดทรงองค์เอปะอลังงามสางคักอีหลี สนองวาสนาให้อายเลยนะแต่ไม่คนดี มีบุญละบ่นศาสตร์นี้ ที่ได้บายสีสุขคนรับนางช่วยกันครับไป ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแค่สตรี มือสอง จงรับพี่เลยน้องคิดเสียว่าเอาบุญเด้ออีหลาเด้อ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหมได้ไหมจ๊ะ พี่จะก็สัญญาจะรักแค่ตายจนชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หลอกหน้าคนดีไปเลยสลา เธอฉันเธอนะเธอ น้ำฝังแดงได้ด้วยนะอยู่ หลังดอกไม้นะครับ ก่อนพอดีเมื่อกี้ผมไปเซเว่แล้ว รักษาเลือดบำรุงเลือดบำรุงร่างกายความแข็งแกร่งสมรรถภาพทางเพศ ผู้ใดต้องการอยากบึกบึกมาแรกนี่ไปชิมเลยนะครับเด้อผู้ละแก้วสองแก้วครับเชิญครับ อันนี้พี่ตู้จงจิตการันตีได้ฮะ <laughs> เจ๋งว่ะ เออ <coughs> โอเคครับฟังเพลงพี่ตู้เลย น้ำฝังแดงข้างหลังหมดเลยครับเดี๋ยวหมอเกียงผ้าไปได้หมอเกียงผ้าไปเสิร์ฟเลยครับอ่าโอเคมีแก้วบริการด้านนู้นนะครับพอดี จัดไว้ไกลนิดนึงเนาะ ยังฮักเธอเสมอนะเจ้าแค่ตบมือขอให้รวยครับ สาวบ้านนาที่ชื่อปราณีโอเค ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สา วบ้านนาที่ชื่อปราณีช่วยร้องนะ ยังจดจำสายตา วาจาเย้าหยอกยวนยีจำได้ดี สัญญาใต้ต้นบะขามหวาน ทน เฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจปานค้อนตอกนำ ย่านหนุ่มครูบ้านดอน เอาเงินมาอ้อนมาอำคืออามนาน นั่นใจปราณีเปลี่ยนแปลง ฝากเพลงลอยลงไปจากใจอ้ายนี้หอดหูปราณี ฮักนี้เจ้าอย่าเพิ่งแบ่ง คอยอ้ายแน่บ่เกินหน้าแล้งสัญญาสิมาขอแต่ง จงแพงแก้มแดงให้ดีเด้ออีหล่าเด้อ ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อ ถูกต้องเก่งมาก หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้ สัญญาอายมาแน่นอนสโล ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้ สัญญาอายมาแน่นอน ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อ ถูกต้องเก่งมาก หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้ สัญญาอายมาแน่นอน สงกรานต์นี้ สัญญาอายมา แน่นอน ขอบคุณมากครับ ชาร้องเฮนรี่ครับขับร้องโดยพี่ตุ๊จงจิตครับ เกียงศักดิ์เป็นเด็กเสิร์ฟต่อได้เลยจากพิธีกรครับไม่เป็นไรครับ ต้องแบบนี้ครับเรียกว่าของแท้ของแท้ <laughs> พี่ตุ๊ก็ลงไปถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างช่วยกันครับแบบแบบนี้ต้องมีแต่พวกเราเนาะ ครับไม่ว่ากันเนาะบรรยากาศแบบกันเองกันเองครับ แต่ช่วงต่อไปก็จะเป็นอีกนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของพวกเราจาก ทีมงานเกียงศักดิ์แล้วก็ผมพี่ตุ๊จงจิตครับนี่เพลงขออีกวะเนาะ ขอโทษเพลงเนาะ ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครมีความสุขช่วยใครก็คลายทุกใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขาบ้างบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าอะไรเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด บอกคำว่ารักออกไปสะดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาว เหงายังไงไม่เทียมเท่าทัน กับหัวใจของฉัน ที่มันต้องการเธอ โอเคครับ ลืมใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขาบ้างบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด หัวใจเธอเป็นเพราะฉัน ที่ทำให้มันอยู่ ขอโทษนะ ขอบพระคุณครับ ได้ได้เวลาหรือเปล่าครับ ได้เวลาหรือยัง ส่งท้ายสักเพลง กำลังใจนะฮะได้เลยครับอาเชิญเชิญพี่แดงฮบครับ
อันนี้พี่ดำนะไม่ใช่
รับมุกด้วย สุดยอด เอาสิเอามามาโอ้ยก็ได้มามาเชิญเชิญเชิญ มักน้ำกันตัวเนี่ยโอ้ย พี่ดำก็ชอบพี่แดงก็ชอบ
กินพร้อมกัน
เอาไปทำกันเลย พวกเจ้าลองโดด ขอเนียนะ
กำลังใจ
ขอเนียหน่อยดิ
เฮ้ยน้องเขาบอกว่าบ่มีซีนหนูห้องบ่ได้ดอกอ้ายแล้วอ้ายแล้วเรียกว่าเจ้าบ่เห็นบอกเคียงเนื้อเต็มเลย
คนละซีนครับคนละซีนหมออันนี้เนี่ยเพลง เนี้ย
กินคำว่า
ใช่ครับเชิญครับให้สาวๆร้องเลยนะ
ก็คือไปห้องไก่ให้เราเลยถูกไหม ห้องให้สาวๆห้องเลยปะนะ ห้องอยู่ผู้ทำพระเขาก็ได้เนาะ เปิดกับพันใดอยู่ซีนเอาสิเจ้าคอเบาๆค่ะ อินโทรขึ้นก่อน ขนาดไม่ในห้องได้พึ่งมือซื่อเลย เฮ้ยซีนยังไม่ได้อยู่ ในยามที่ท้อแท้
ขอเพียงแค่เขาเหนื่อย จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต มันมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในยามที่ท้อ หาสิ ใครจะช่วยเติมเพิ่มกำลังใจ ให้ฉัน ขอสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตให้แรงใจ
ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน ฟ้าไกล ที่หยาดดิน สู่พื้นดินแห้งผาก เอาละเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่ขอบคุณค่ะ เอาไหนอ่ะ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ชีวิต ให้เป็นแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก ขอบคุณค่ะ
สถานที่สีเลี้ยวบ่นอบัดนี้ ค่ะโอเคน่าจะ แล้วเนาะ มีอะไรสรุปอีกไหมคะจะได้วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเนาะพอดีว่าทางสำนักงานตรวจบัญชีพรุ่งนี้เพื่อนจะมีการฝึกอบรมนะคะวันนี้เพื่อนก็จะมาขอจัดเวทีสถานที่เนาะเท่ากับคือสิพ่อสรุปซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุย สั้นๆก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เกียงสรุปก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะคอยตกลงกันเพราะว่ารอบหน้าเราจะต้องเจอกันอีกยี่สิบห้ายี่สิบหกนะคะเนาะ งาน
อ๋อ บ่อบดูแต่ละวัน อ๋อครับ ก็ ภาษาพระเนาะ
ไม่เวลาถ้ามันไม่ได้จะจัด
อ่า หลวงพระครูสมนเนาะวัดหนองไข่เพิ่นว่า
เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ
หน้านอก วัดหนองไข่เนาะอย่างพระครูสมนรู้จักเนาะหน้านอกบอกความ